คนร้ายขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดบริเวณหน้าร้านนะคะซึ่งตรงนี้ไม่ใช่หน้าไม่ใช่ในห้างอะไรแต่อย่างใดนะติดถนนเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำทีเปิดเบาะรถเหมือนกับมาเดินเอกสารนะคะอ่าเนี่ยเขาก็เหมือนเอาซองสีน้ำตาลออกมาจากด้านหลังเบาะรถ ก็คือดูเหมือนไม่ได้มีพิรุธอะไรนะคะหลังจากนั้นพอจะเปิดประตูเข้าร้านเนี่ย ก็รปภ.ด้านในค่ะก็เหมือนถามว่ามาทำอะไรอ่าเพราะว่าเห็นสวมหมวกกันน็อกมานะคะตัวของผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าผมมาส่งเอกสารด้วยความที่เขามีซองเอกสารสีน้ำตาลด้วยอ่ะรปภ.ก็เลยเปิดให้เข้าไปนี่เป็นภาพวงจรปิดจับได้ชัดเจนแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายใช้เป็นยี่ห้อ Honda Grand Girano แบบออโตเมติกสีขาวนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านทองออโรราคลองสี่ค่ะอยู่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีอันนี้เป็นภาพอีกมุมนึงเข้ามาในร้านแล้วนะคะ แล้วคนร้ายก็ เข้ามา นี่ค่ะพนักงานหน้าตาดู แตกตื่นตกใจแล้วนะคะเพราะว่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย อ่าตอนตอนแรกตอนแรกพนักงานสวัสดีก่อนยังไม่รู้ว่าเข้ามาทำอะไรแต่พอคนร้ายมาที่เคาน์เตอร์ปุ๊บเหมือนจะเอาอะไรออกมาจากซองสีน้ำตาลสักอย่างหนึ่งเห็นไหมคะ นึกว่าจะเป็นเอกสารนะคะ แต่คุณผู้ชมดูค่ะ จากเอกสารกลายเป็นปืนค่ะนี่
อืม
เอาปืนมาจ่อบอกพนักงานบอกรีบส่งทองมารีบส่งทองใส่ซองมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะแต่พนักงานไม่ได้หยิบให้ คนร้ายก็ขู่ว่าถ้าไม่ใส่ซองมาเนี่ยเดี๋ยวจะยิงนะซึ่งพนักงานก็กลัวค่ะแต่ก็ไม่ได้หยิบนะคะ หลังจากนั้นคนร้ายไม่รู้จะทำยังไงนะคะคนร้ายก็เลยหยิบทองในลิ้นชักค่ะ หยิบเองเลยนะเดินไปหยิบเองเลยเป็นสร้อยทองรูปพรรณน้ำหนักสิบสองบาทแล้วก็ยังมีทองคำแผ่นน้ำหนักหนึ่งบาท ที่ลูกค้าฝากเอาไว้นี่พนักงานรีบหลบแล้วนะคะคนร้ายก็เหมือน ไม่ได้ทีละคือพนักงานไม่ให้ความร่วมมือเลยเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปเปิดเอาลิ้นชักนี่เห็นไหมคะไปเปิดเอาแผ่นทองซึ่งพนักงานก็ต้องหลบนะคะเพราะว่าคนร้ายมีอาวุธปืนไม่รู้จะยิงตอนไหนและหลังจากนั้นคนร้ายก็นำทองรูปพรรณอย่างที่บอกไปสิบสองบาท ทองคำแผ่นอีกหนึ่งบาทนะคะ และเดินออกมาจากร้านค่ะเดี๋ยวอันนี้เรากลับมาดูวงจรปิดด้านหน้าร้านอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้คุณผู้ชมสังเกตลักษณะท่าทางเนี่ยหลังจากชิงทองแล้วเขาดูเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้วิ่งเลยนะคะ
นิ่งๆอ่ะเก็บใส่เหมือนเหมือนมารับมาส่งเอกสารปกติเลย
อ๋อ ใช่นิ่งๆเลยแล้วก็เดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปอย่างใจเย็นค่ะนี่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวไปฟังเสียงพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ที่ประสบพบเจอคนร้ายกันหน่อยค่ะ
บอกว่าเขามาส่งเอกสาร
อืม
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นยังไงต่อครับ
จากนั้นก็บอกว่าให้ข่มขู่เราให้หยิบทองให้แต่เราไม่ไม่ได้หยิบอะค่ะเขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่หยิบเราจะยิง
อืม อืมแล้วเราเห็นอาวุธเห็นอะไรไหม
ก็ก็มีปืน วาง
นะ
แล้วควักปืนออกมา
ควักปืนมาเลยปืนสีอะไร
ควัก ปืนออกมา
สีดำนะ อืม
เขาเอามาวางไว้ตรงไหนอ่ะ
ก็
มาวางไว้ตรงตรงหน้าเคาน์เตอร์เลย
หน้าเคาน์เตอร์เลย
อ๋อ
เราได้ทองไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สิบสามบาท
สิบสามบาท
เป็น
คือทองนี้เป็นทองอะไร
เป็นทองของลูกค้า
อืมที่เราเป็น
คือเรากำลังเตรียมจะเก็บหรือว่ายังไงครับ
ใช่ค่ะ
อืมลูกค้ามาจำนำแล้วเป็นทองคำแท่งหรือว่าทองรูปพรรณทั้งหมด
เป็นรูปพรรณแล้วก็มีทองแผ่นหนึ่งบาท
ทองรูป ทองแผ่นหนึ่งบาท
โอ้โหพนักงานดูในวงจรปิดนี่กลัวมากนะคะนี่เป็นทองรูปพรรณสิบสองบาทที่คนร้ายได้ไปรวมถึงทองคำแผ่นน้ำหนักหนึ่งบาทที่บอกว่าเป็นของลูกค้าเอามาฝากไว้รวมสิบสามบาทน้ำหนักทองคำค่ะมูลค่าประมาณ หกแสน บาทนะคะและนี่เป็นรูปพรรณสันฐานของคนร้ายก็คือวันที่มาเนี่ยสวมหมวกกันน็อกเต็มใบสวมเสื้อคลุมแขนยาวสีน้ำเงินด้านในสวมเสื้อสีฟ้าค่ะสวมกางเกงยีนขายาวและรองเท้าผ้าใบสีน้ำเงินนะคะและเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นประตูหน้าร้านเนี่ยตอนที่คนร้ายจะเปิดประตูเข้าไปแล้วเขาเปิดไม่ได้เพราะว่าหน้าร้านเขาติดป้ายเลยนะคะบอกว่ากรุณาถอดหมวกนะคะกรุณาถอดหมวกถอดแว่นกันแดดออกแต่ว่าพอคนร้ายไม่ถอดเนี่ยเหมือนกับรปภเขาก็แบบเอ๊ะจะเปิดไม่เปิดดีใช่ไหมคะแต่ด้วยความที่เขาบอกว่าเขามาส่งเอกสาร ก็ถือเอกสารมาจริงอะรปภก็เลยเปิดให้เข้าไปจนเกิดเหตุการณ์นี้แล้วตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ